สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้กลับมาพบกับสาวดอยอีกหนึ่งคลิปนะคะ ส้มตำอีกแล้วค่ะ เมนู เมนูรอบค่ำนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี้จะเจอกันบ่อยหน่อยกับคลิปนี้ ปาร์ตี้ส้มตำ เดี๋ยววันนี้เมนู ในเมื่อมันทนหิวไม่ไหว กินอะไรถึงจะไม่อ้วนนะคะ ส้มตำ นี่ เรามากินส้มตำค่ะ ส้มตำ วันนี้ก็มะละกอ เดิม วันนี้มะละกอเหิมๆเหมือนเดิมนะคะ นะวันนี้มีถั่วฝักยาวแล้ว ตำมั่วตำซั่ว เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวหาซื้อลูกชิ้นทอดเอ่ยหมูยอเอ่ยอะไรมั่งเนาะมาตำผสมเนาะลูกชิ้นฮอทดอกอะไร ตำมั่วๆเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่พ้นตำ วันนี้ก็ตำถั่วตำถั่วใส่มะละกอนี่แหละก็ตำส้มตำนี่แหละ ปาร์ตี้กับลูกสาว ไม่รู้เดี๋ยวจะมีใครมากินด้วยหรือเปล่าถ้าไม่มีก็กินกันสองคน วันนี้ไม่มีขนมจีนไม่เป็นไรมีปลาทอด <laughs> มีปลาทอด คนหิวก็หิวรอกินกันอยู่ ไอ้คนยังไม่หิวก็อันนี้ต่อไปตอนนี้เราตำเครื่องก่อน ใส่นิดเดียวพอนะคะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บมันไม่เหนียวแล้วมันเป็นก้อนอืม มันเป็นก้อนแล้วก็ใส่อย่างนี้ มะขามก็ไม่ต้องแช่น้ำใส่เป็นก้อนอย่างนี้แหละ ไม่เป็นไร สูตรใครก็สูตรมัน อืมเปลือกลูกสาวไม่ให้ใส่เปลือกแม่บอก เคยเคยลองเอาเปลือกมะนาวใส่แล้วบอกมันขม แม่อยากขมนะ โอเค ไม่ขมแล้วก็ใส่มะนาวหนึ่งลูกกะเอากะล้วนๆ กะล้วนๆค่ะ แล้วก็มีมะเขือใส่มะเขือด้วยมะเขืออันเนี้ยมะเขือไข่นกกระทา หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามะเขือตอแหล <laughs> มะเขือตอแหล เดี๋ยวหนีบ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 อันนี้ก่อน เอ๊ะมันก็ต้องเดี๋ยวน้ำมันแห้งไม่มี กินปลาร้าขวดนี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนปลาร้ายี่ห้อใหม่ไปเจอปลาร้ายี่ห้อใหม่มาหอมหอม แต่ว่ายังไม่มีเวลาขึ้นไปซื้อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปเจอที่ร้านส้มตำนั่นแหละ ไปซื้อเขาวันนั้นแหละปลาร้าหอมหอมเดี๋ยวก่อนแต่ว่าอันนี้กินขวดนี้ขวดเก่ายี่ห้อนี้ก็อร่อยนะไม่ใช่ว่าไม่อร่อยเพียงแต่ว่า อีกยี่ห้อหนึ่งที่เจอกลิ่นมันหอมกว่าโดนใจกว่า เดี๋ยวเอาไว้ซื้อมาอันนี้เมื่อไหร่แล้วก็ค่อยจะเอามาอวดกัน แต่ว่าอันนั้นนะโอ้โหกลิ่นระเบิดเถิดเทิงจริงแหละกลิ่น ตามอยู่ท้ายซอยกลิ่นกระจุยไปถึงหัวซอยเลยแหละไอ้ไอ้ยี่ห้อนั้นน่ะ เวอร์เวอร์ ปลาร้าอันนี้ปลาร้าทัพพีเดียวไม่พอหรอก เพียงแต่ว่าอันนี้เอามาคลุกคลุกคลุกอันนี้ก่อน ชูรสไม่ต้องนะคะถ้าใช้ปลาร้า เอ้ยมะเขือเทศลืม ถ้าใช้ปลาร้าขวดนะสาวดอยจะไม่ใส่ชูรสปกติก็จะไม่ค่อยใส่อยู่แล้ว เพราะอะไรเพราะสาวดอยเชื่อว่าในน้ำปลาร้ามันหวานอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นปลาร้าปรุงรส ก็ไม่รู้ว่าเขาปรุงอะไรมั่งแหละขี้เกียจอ่านฉลาก นี่ โอเคทีนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ มะละกอก็ใส่มา เออมะละกอไม่รู้จะเยอะไปหรือเปล่า ถ้ามันเยอะมันเยอะไปก็ไม่เป็นไร เอาเอาเอากองไว้ เอาโรยถาดไว้เนาะ นี่ เอาโรยถาดไว้แบบนี้เหมือนเดิม ทีนี้ก็ตำแบบไม่ต้องชิม ไอ้เวลาหิวแล้วมันก็อร่อยหมด เราก็จะค่อยๆสลับไป ไม่พ้น เมนูรายการตำนี่แหละ แต่เราจะสลับไปเรื่อยๆวันนี้ตำไอ้นู่นวันนั้นตำไอ้นี่ โอ้โหเอาวางไว้นี่ก่อน เสร็จแล้วเด้อตอนนี้ ปาร์ตี้ส้มตำก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ นี่เทลงตัก ไม่รู้ไม่ต้องชิมแล้วงานนี้ อร่อยแล้วนะคะ อ่า สูตรสูตรสไตล์ของสาวดอยใส่มะขามนึ่ง มะขามนึ่งมันดำๆมันก็จะดำๆเป็นธรรมดา เอ้ย ทีนี้ก็อันนี้เอาแอบไว้ข้างๆนี่ก่อน ทุกอย่างนะคะเครื่องปรุงเครื่องอะไรนี่ เออ ยางรัดเก็บมะขามก่อน โอ้โหห้อง ห้องทำงานห้องนี้ใช้คุ้มมาก เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมา ได้เวลากิน กินแล้วค่ะกินกินกิน มากินด้วยกันปาร์ตี้ส้มตำ มาเด้อวันนี้ก็มีปลาทอดด้วย มามากินส้มตำกัน ได้เวลากินแล้วเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว ใช้มือซวยเลยค่ะ งานนี้ อืม โอเค มีปลาทูปลาทูแล้วก็ ปลานิลทอด วันนี้ไม่มีขนมจีน หาซื้อไม่มีก็ไม่เอา จะติดเค็มไปนิดนึง หนักปลาร้าไปหน่อยแต่อร่อยดี มาเด้อมากิน เมนูลดน้ำหนัก วันนี้กินกันสองคน ผักกับก็ไม่มีด้วย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเดี๋ยวขอแซบก่อนมามาแซบด้วยกัน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ